โอเค โอเค สวัสดีค่ะนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับบริษัทโตต้า JD ชลบุรียูสค่ะนะคะหรือว่าโตต้าชัวร์นั่นเอง วันนี้มีเคสอีกเคสหนึ่งที่ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะได้รับชมการเป็นเคสติดแบ็คลิสต์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำเป็นอีก EP หนึ่งนะคะ วันนี้ลูกค้ามารับรถ ขออนุญาตลูกค้าแล้วว่า ขออนุญาตเปิดเผยประสบการณ์เพื่อให้ลูกค้าท่านอื่นๆนะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลได้เนาะนะคะโอเค น้องโยนะคะขออนุญาตเรียกน้องโยดีกว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องโยกันว่า น้องโยติดอะไรมาแล้วก็ไปยื่นที่ไหนมาบ้างแล้วก็ไม่ผ่านนะคะแล้วก็มาผ่านที่นี่นะคะโอเค
อ้าวครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะน้องโยโอเคเดี๋ยวพี่ให้ไมค์เลย อ่ะ
ครับ
เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ก่อนอื่นก็ติดบัตรเครดิตสองใบแล้วก็คืนรถของไทยพาณิชย์คันหนึ่งครับครับผม
ใช่ รถยนต์เนาะ อืม
แล้วที่นี่ได้ทำการปิดและมีใบปิดหนี้แล้ว
อือฮึ
ครับ
ปิดหนูปิดมานานยัง
แล้ว ไอ้ล่าสุดใบสุดท้ายปิดได้ประมาณ3-4 เดือนครับผม
ใบสุดท้ายปิดได้4 เดือนแล้วก็ไปยื่น
ครับเดือน แล้วไปยื่นที่โตโยต้าแถวตลาดไทยนะครับแต่ไม่ผ่าน
อือหือเขาว่ายังไงเขาเป็นยังไง
ก็เลย เขาบอกว่า ล่าช้ารออะไรนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อหมายถึงว่ากระบวนการของเขาล่าช้า
ใช่ครับ แล้วทีเนี้ยพอรู้จักกับพี่เขาที่แหลมฉบัง
อือหืออือหืออือหือ
ก็เลยพี่เขาก็ให้คำแนะนำปรึกษาดีครับผม
อือหือแนะนำมาทอดๆแล้วก็มาเจอพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
<laughs> โอเค
ครับ
แล้วตอนแรกที่เราเลือกตัดสินใจนี่คือ
ก็คือม
ไม่มีที่ไหนออกได้แล้วแหละหรือว่ายังไงท้อแล้ว
ี ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็คือท้อแล้วก็บอกว่าคงยัง
อือหือ
ไม่น่าจะได้รถกลับบ้านตอนปีใหม่แหละครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับก็เลยมาปรึกษาพี่เขาพี่เขาให้คำแนะนำดีครับผม
โอเคเงื่อนไขของพี่เป็นยังไงบ้างดาวเยอะไหม
ก็ เงื่อนไขก็ดาวส่วนของผมก็ดาว20
ดาว20 อยู่ประมาณ20,000กว่าบาท
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ
ถ้าเน็ตๆก็22,000
ครับ ใช่ครับผม
<laughs> โอเคประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับผม
คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ของหนู
ของผมผ่อนอยู่
7,000
เจ็ดประมาณครับ
อยู่ประมาณ 7,000ต้นๆนะคะใช้เงินออกรถอยู่ 20,000กว่าบาทเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก็ตรงกับที่เราต้องการ
ใช่ครับผม
นะคะเป็นรถ
เป็นรถ
ที่ต้องการด้วยไหม
ใช่ครับเป็นรถของโตโยต้าแชมป์ครับผม
โอเคเป็นหน้าแชมป์ปี 2013
ครับ สามครับผม
โอเคเดี๋ยวฝากแจ้งเพื่อนๆหน่อยเผื่อคนไหนที่เขาแบบ
ครับ
ไปดูในเว็บเอยในอะไรเอยแล้วเขายัง
ครับ ก็เชิญ
ไม่รู้
พี่ๆน้องๆทั่วไปนะครับผมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเครดิตแบ็คลิสต์เหมือนกับผมเชิญทางโตโยต้า
อือหือ
ได้นะครับผม
น้องพูดไม่เก่งพูดไม่เก่ง <laughs> โอเคโอเคขอบคุณน้องโยมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากค่ะโอเคนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ยังกังวลอยู่อยากสอบถามกดสอบถามเข้ามาก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินใจน้องโยเนาะ
ครับ ครับ
อาจจะเลือกหลายที่
ใช่
เลือกหลายๆที่แล้วก็ดูว่าที่ไหนอ่ะเงื่อนไขดีที่สุด
ครับ
และเป็นไปได้ที่สุดนะคะหรืออาจจะเข้ามาดูรีวิวก็ได้
ครับผม
รีวิวของน้องๆที่จัดผ่านแล้วนะคะว่าเขามีเงื่อนไขยังไงที่ทำให้ลูกค้าผ่านได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้หน่อยนะคะลูกค้าติดแบ็คลิสต์นะคะออกได้จริงๆนะที่นี่ที่เดียวเลย
ครับผม
ย้ำว่าที่เดียวนะ <laughs> การันตีน้องโยการันตีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
การันตีครับการันตี